160บวกอยู่ พอสูง170
โอ้เกือบมิดหัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
คุณพ่อเพิ่นสูง
160 บวกนี่หรอก160บวก
พอคุณพ่อเพิ่นสูง170โผล่ขึ้นไปนิดเดียวครับพี่น้องก็น่าจะ160บวกครับ
160บวกนี่หรอ
ครับผม
ผู้บ่าวหาบหญ้าเฮ็ดนาเป็นอาชีพหลัก คนโพ ปลูกผัก คำมานอนนาเป่าไก่ เดือน 10น้ำนอง ใส่หมองหวานแหดักใส่ นุ่งผ้าขมาเลี้ยงควาย สบายสบายผู้ชายหากหญ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา คอกของพ่องาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ มื้อนี้พ่องาเพิ่นก็มี งัวงามๆครับใหญ่ๆ คือเก่าครับมาปั่นพี่ปั่นน้องไปเลี้ยงคือเก่าครับ โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ ฮะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไป เว้าไปคุยกับคุณพ่องาครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับครับสวัสดี
คุณพ่อหยังก็ครับแนะนำตัวแน่
พอสง่า บ้านน้องน้อยตำบลโท่งแก่ อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลเฮานี่ล่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็มีงัวงามๆเนาะครับเนาะมาฝากพี่ฝากน้อง
ครับ ครับ มีเจ็ดโตมือนี่
ครับผม
แม่ม่าน หนึ่ง สองสามสี่แม่ม่านสี่โต
ครับ
ท้องว่างสองงวดเถิกน้อยตัวหนึ่ง
ครับ ฮะเริ่มตัวแรกเลยเนาะครับคุณพ่อครับ
ครับนี่ละตัวแรกครับ ท้องได้7 เดือน7 เดือนแล้วตัวนี้เฮ้ย8 เดือนไหม
ท้องได้
<laughs> ท้อง 8 เดือนแล้วเดือนหน้านี่ก็ออกแล้วท่านว่า
ท้อง 8 เดือนเนาะครับเนาะตัวนี้เนาะเป็นท้องที่ไหนครับในท้องเพิ่น
ครับครับครับ ท้องสาวท้องแรกสาวท้องแรกครับ
ท้องแรกเลยเนาะครับเนาะ
สาวท้องแรก
ผ
มีใบอยู่
สมพอหยังไว้เนาะ
KF31
โอ้พอพันดังเด้อพี่น้องเอ้ย KF31
อย่างละปีครั้งละปี
ท้
ท้องแรก
องแรก8 เดือนเนาะพอเนาะ
8 เดือนแล้ว
ใส่เจ้า KF31 ไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เดือนหน้าก็ได้กินน่องแล้ว
ครับงัวเฮานี่สูงอยู่หลายปานใดเนาะคุณพ่อ
ประมาณ138บวกอยู่
138เกือบ140เนาะพอเนาะ
38 39นี่ละครับ ครับว่า40บวก น้อยหนึ่งบวก
ครับผม เงาหางใหญ่เครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อ ยาง งามครับ รับประกันเนาะพอเนาะ
ครับครับ
ตำนี้
ทกถอนบ่มี
ครับผม
ท้องกับประกันแล้ว
ประกันท้องประกันตำนี้
ครับ ครับ
ท้องแรกท้องสาวใส่พอ
ท้องสาว
KF เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ งามเชื่องงัวเชื่องดี
ครับ ผิวพรรณดีครับพี่น้อง
ลูก ค้ำได้เมื่อขาจะยังว่าจะบิดไปสั่น
อ่ะคุณพ่อเขาจะเปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้67,500ครับ
67,500เนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ได้อีกอยู่
ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับต่อรอง
สาวท้องแรกใส่พ่อ KF ครับพี่น้องเครื่อง
ครับ
ดำๆยกหางใหญ่ๆครับผม67,500ครับตัวแรกผ่านไป ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง นี้อยากออก เม็ดบักขามใหม่จังหน่อยเม็ดบักขามกัว
โอ้ แบบนี้เขาเอิ้นสีหยังก่อนคุณพ่อ
ห่วยว่ามันสีบักตาลสุกบ่เลยเม็ดบักขามกัวมาย่างขึ้นมาโน่นถึงจังหน่อย
ครับผม สีเม็ดมะขามขัวว่าซั่นคุณพ่อว่า
มันจะต่ำผลมา
เอาท้องแล้วบ่ครับคุณพ่อตัวนี้
ท้องได้7 เดือนแล้วตัวนี้
ท้องได้7 เดือน
ครับที่ไหว้096
โอ้ ท้องสีไว้ปฏิคุณพ่อ
ครับ
เอาใบมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูเหรอพี่น้อง เบิ่งพ่อพันธุ์ดังครับ
ครับ จะเข้าแก่อะไรไหมล่ะ มันไปยาก
อ้าวมิสเตอร์ CY 096เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ในท้องแม่
ยังว่าพี่ยังว่าพี่
ดำๆมุมๆตัวนี้
ตัวนี้ก็เชื่องดี
ท้องที่ใดล่ะครับนี่
ท้องที่สอง
ท้องที่สองเนาะอยู่ในท้องเนาะ
ครับ ครับท้องที่สองนี่ได้ท้อง
รับประกันทุกอย่างเนาะแข้งขา
ครับครับแข้งขาบอทกบอถอน
สิ
ท้อง รับประกันท้อง
โอ้ขึ้นไปอยู่ทางโน้นสูงเธอเลยพี่น้องบานนี้
โยดอยู่หันละอย่าโดดลงมาเลย
สูงหลายปานใดครับงัวเฮาตัวนี้
สูงประมาณ138 39อยู่ดอก
ครับเกือบ
ครับ38 39บวกนะ40
140เนาะ เกือบ140 อยู่ตัวนี้ก็ได้คิดว่า
ครับ ครับ 140พอดีละ
โอ้
เพื่อบอกว่า
พี่น้องเอ้ย เครื่องดำครับเก่าหางใหญ่คือเก่าตัวนี้ก็ได้ นมงามครับนมซี เอาเปิดไว้หลายปานใดคุณพ่อ
ตัวนี้เปิดไว้65,500
65,500เนาะ
ครับ
ราคานี้ก็ยังต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้อีก ครับ
มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกซีบายครับ มีแน่ๆ ประกันท้องเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับประกัน
ประกันท้อง 100% ประกันตำหนิ
ครับ
ตัวที่สองผ่านไปครับลูก CY
ตัว ที่สามนี่จะเป็นงวดเถิกน้อยพอพัน นี่อนาคตพอพันได้ ลูกชีไว้
โอ้ตัวนี้เป็นลูก CY ปฏิครับเป็นตัวผู้น้อยนะครับเนาะ
ครับ ตัวผู้น้อย
อายุเพิ่นได้จักปีจักเดือนแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัวนี้ได้6 เดือนพอดีเลย6 เดือนพอดี
ครับ6 เดือน
ครับ
งัว6 เดือนเนาะพี่น้องเด้องัวปู
ครับ
ที่สูงอยู่หลายปานใดเนาะคุณพ่อ
สูงนี่ประมาณ130อยู่หรอก
ประมาณ130เนาะ
ครับครับ103นี่ละ
ทายาท
ชีไว้
เจ้า CY เด้อเอาผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้ม ฝูงใน คอกในฟาร์มครับพี่น้องตัวนี้ ทายาทเจ้าซีวาย สไตล์ของเพิ่นก็คือ แดงๆหนังหนาๆครับสไตล์เจ้าซีวาย ฮะเปิดไว้ไรปานใดคุณพ่อ
โอ้ตัวนี้ ห้องไว้22,000นี่แหละ
22,000นาะครับเนาะ
ครับ22,000ยังต่อรองได้อีกที่เรา
ครับผมยังต่อรองได้
ครับ กันมักไป
ครับผู้ใดอยากได้พอพันธุ์อนาคตพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
ต่อยอด
เพราะว่าถ้าปล่อยไปดนกว่านี้นี่ราคาไปไกลนะครับถ้าว่ารูปสิไว้ อ่ะตัวที่สามผ่านไปครับ
ครับตัวที่สี่อันนี้ต้องม่านสาวเพื่อน
ตัวต่อมา
ม่านสาว
ท องแรกนะครับเนาะ
ครับทองแรกม่าน ทองแรก
ตัวนี้นี่หนังหนาเด้อพี่น้องย่นย่น ท้องแรกท้องใส่ตัวใดไปครับ
ตัวนี้ CY096
โอ้เป็นลูกซีวายคือกัน
ครับ ต้องได้ ไว้กันเบิ่งกัน
อ่ะ เครื่องดำครับเงาหางใหญ่คือกันตัวนี้ก็ได้
ท้อง5 เดือนแล้วครับตัวนี้ ท้อง5 เดือน
ท้อง5 เดือน
ครับ
ประกันท้องบ่ครับคุณพ่อตัวนี้
ตัวนี้ก็ประกันท้องแต่ว่าเพิ่นหมอสิมาตรวจเอาความชั่วประมาณเที่ยงนัดเพิ่นมานัดเที่ยงกว่าๆนี่ล่ะ
โอ้เฮาถ่ายคลิปก่อนเนาะ
ครับพอดีหมอบ่ทันมา
ครับ
ครับเพื่อว่าประกันไว้จะบ่มีปัญหาที่หลัง
ครับท้อง5 เดือนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
140บวกอยู่
140ขึ้นแล้วครับเนาะ 140บวก
ครับ 40บวก
ก็รับประกันตำนี้แข้งขาคือเก่าเหรอพี่น้อง
ครับแข้งขางามแข้งขางาม
เชื่องเนาะครับเนาะงัวเฮาเนาะ
ครับเชื่อง
เชื่องคู่ตัว
หนังย่นเอิดเอิดเอิด
หนังย่นย่น ช่วง
ครับ
ยาวครับ ช่วงยาวๆว่ามันรถไฟครับงัวตัวนี้ หนังย่นแล้วก็ยาว หนังหนาๆเฮาสิเปิดไว้หลายปานใดก็ครับ
65,000
65,000
ครับ บ่มี500ดอก
65,000บ่มี500เนาะครับเนาะ
ครับ
65,000นี่ยัง
บ่ทวน
65,000ถ้วนยังต่อได้พอบ่พอ
ครับ ได้อีกอยู่
ยังต่อรองได้อยู่ครับ
ครับ ครับกันมัก มาหอดมาถึงกับรถ
มา ใส่ตัวใดไปก่อนล่ะพอผมลืมใส่ซีไว้ไปเนาะครับเนาะ
ชีวาย ครับ
ท้องแรกเนาะท้องที่แรกอนาคตไกลครับเลี้ยง
ห้องแรก
ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกประจำคอกประจำฟาร์มได้ยาวๆครับตัวนี้ ช่วง ลำตัวยาวดีครับหนัง หนาครับ ต่อไปครับ
ตัวนี้แม่นี่ท้องว่าง มาพี่มาพี่กินอิ่มแล้วยังมาพี่
แม่นี่ ท้องว่างเนาะ
ครับ
ยังบ่ทันผสม ถ้ามีตัวต่อไปนี่เป็นลูกที่ไหนครับเนาะ
ลูกที่สอง
ถ้ามีก็เป็นลูกที่สองนะครับเนาะ
ครับ แต่ว่ามันขึ้นวางหันมันขึ้นเงียบซ่อมมาทัน
โอ้
เลยผ่านไปซื่อๆเสียเวลา
ปล่อยผ่านไป
ครับ
ก็เลยสิเปิดไปราคาทองว่างให้พี่ให้น้องเขาไปสมบ่เนาะ
ครับราคาทองว่าง ไปสมเอาอีก
ครับมักพอใดก็ใส่ไป
10 กว่ามื้อก็ได้สมอีกแล้ว
ครับ เอาเขาสิห้องไปหลายไปไหนคุณพ่อ
ตัวนี้ห้องไว้ ห้องว่างนี่67,500
67,500
ครับ
ถ้ามีก็เป็นทองที่สองแล้วก็สูงอยู่เท่าไหร่เนาะคุณพ่อ
ครับ สูง145
ครับ
145บวก
สูงใหญ่ดีนะครับงัวตัวนี้ก็ได้สีก็ใช้ได้ครับสีงามดีอยู่ เป็นแม่พันธุ์แม่บอกกะ หมออยู่ครับ มักพ่อใดก็เตรียมไว้ครับพี่น้องอีก10 กว่ามือคุณพ่อว่าก็ ขึ้นอีกเขาสั่นว่า บางเทื่อ อยู่ในคอกในฟาร์มเฮามันบ่มีงัวตัวผู้เนาะครับเนาะมันก็เลย เบิ่งยากแหน่จังหน่อยบางตัวมัน ขึ้นเงียบๆมีงัวหลายตัวจังซี่เฮาก็เลย พวกคุณพ่อมันก็เลย ปล่อยพันธุ์ครับ พี่น้องก็เอาไปก็ไปซ้อมหาเตรียมพอพันธุ์ไว้ครับ ซ้อมเบิง เตรียมพร้อมผสม อ่ะตัวต่อมาครับ
ครับตัวนี้ก็ท้องว่างคือกัน
ท้องว่างแล้วครับเนาะ
ครับ
ท้อง อ่างเลิก
ครับ
ใหญ่นะครับเด้อตัวนี้
มา
ครับ
ตัวนี้สูง150บวก
150บวกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ถ้ามันมีนี่ท้องที่ไหนครับอยู่ในท้อง
ท้องตัวต่อไปท้องที่สาม
ท้องที่สามเนาะครับเนาะ
ครับ
ใหญ่เลิกครับงวดตัวนี้ท้องว่าง เอาเขาสิเปิดไว้หลายไปไหนคุณพ่อ
เปิดไว้57
57,000
ครับ
57,000กับต่อรองได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
ประกัน ตำนี้เนาะพวกขาทกขาถอน
หกถอนบ่มี
ครับผม
ยางงาม
ยางดียางงามอยู่ครับหางตีเครื่องดำครับ
เยอะพอละ
อ่ะ
ครับ
ต่อไปครับ
ตัวสุดท้ายครับ อ้าวขี่แล้ว
โอ้ สาวงาม
ครับ
ขี่ให้มูเบิ้งระบาดนี่เอา ป๊าดเงาหางพี่น้องเอ้ย
ยืนดีๆยืนงามๆเมืองขาเนี่ย
ว่ามันเงาขาผม
ออกมา ยืนงามๆพอ ยืนกันดีกัน <laughs> ยืนงามๆ
เอา
ครับ ท้องสาว
ท้อง แรกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ท้องแรกท้องสาว สูงอยู่หลายปานใดล่ะคุณพ่อนี่คือโพดคือโพดฮะ
ห้วยร้อยพอ170 บาทนี่พอไปเทียบเบิ่งเกือบท่วมหัว
เอาคุณพ่อมายืนเบิ่งกับงัวด้วยเหรอครับนี่
ครับ ว่ามัน160บวกอยู่ พอสูง170
โอ้เกือบมิดหัวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
คุณพ่อเพิ่นสูง
160 บวกนี่หรอก160บวก
พอคุณพ่อเพิ่นสูง170โผล่ขึ้นไปนิดเดียวครับพี่น้องก็น่าจะ160บวกครับ
160บวกนี่หรอ
ครับผม
รถยืนงามนั่นละพอละแต่ว่าขาหลังบ่งามปานใดเอากระซัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนดีเนาะเฮ็ดจังไดสิมีเงินซื้อ ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใส่ ท้องเราบอกคุณพ่อนี่
ท้องได้7 เดือนแล้วตอนนี้
ท้องได้7 เดือน
ครับ
ใส่พ่อใดเนาะไว้เนาะคุณพ่อ
พอ KF68
อ่ะใส่เบิ่งใบผสมนะครับ
กาเลตครับ
โอ้พ่อพันธุ์ดัง
เดี๋ยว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  พอ
ครับ เจ้า กาเรต KF68 เด้อพี่น้องเด้อ น้องเอ้ย ช่องอ่างลางยาวทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งเล็กครับพี่น้องสูง มักใหญ่ๆแบบนี้เขาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกในคอกในฟาร์มนี่ มักพอพันธุ์ใดใหญ่ซ้ำใดนี่จัดได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ รุ่นนี้ บ่ต้องย่านพอสิใหญ่มาแต่ใส เงาหางใหญ่เครื่องดำครับผม หางก็เกือบตกดินหมดแล้วครับนั่น เอาเขาสิเปิดไว้หลายปานใดเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัวนี้บ่ทันเปิดราคาดอก คันสนใจก็มาหน้าคอก
โอ้มาคุยกันหน้าคอกเนาะ
ครับคุยกันหน้าคอกได้ตัวนี้ครับ
ครับ หรือว่าโทรมาเนาะมาสอบถาม
โทรมาก็คุยกันได้อยู่
ครับผม
เพิ่น แม่บ้านเพิ่นบ่ทันอยากตั้งราคาปานใด
เพิ่นยัง
สองใจสองจิตสองใจอยู่
สองจิตสองใจอยู่
ครับ
ยังมียังคาใจเพิ่นอยู่ <laughs> ยังบ่ทันเว้าครับ
ครับ คุยกันหน้าคอก
เอามาคุยกันเอาครับ
ครับโทร
อ่ะขอเบอร์โทรครับคุณพ่อ
ครับ093
093
0855
0855
907
907
ครับ
คุณพ่องาเนาะ
พ่องาบ้านหนองน้อยคือเก่า
บ้านหนองน้อยครับผม โอ้ยมายามใดกับมีแต่อันใหญ่ๆงามๆด้วยของคุณพ่องาเพิ่นนี่ครับพี่น้อง ท้อง CY ท้อง KF มีครบครับมื้อนี่พี่น้อง ท้องสาวท้องสอง มีให้พี่ให้น้องเลือก หลายอันหลายอย่างครับพี่น้อง มาถ้าพี่น้องสนใจก็ มาเบิ่งอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่นก็ได้หรือว่า โทรมาหาคุณพ่องาก็ได้ครับมักตัวใด นี่ของใหญ่ๆนี่พี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมาเว้ามาคุยอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มเพิ่น คุณแม่เพิ่นยังบ่ทัน ตัดสินใจยังบ่ทันได้ครับ <laughs> เพิ่นก็เลยให้มาเว้ามาคุยกันเอาครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ